สวัสดีครับพบกับรายการออนทัวร์รอบรั้วบ้านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านโนนสายนะครับ ตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษวันนี้จะพา มาชม วิธีการเลี้ยงไหมแล้วก็เป็นวิถีดั้งเดิม ของชาวบ้านหรือว่าไทยบ้านของผมนะครับที่ เลี้ยงกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายคือมันจะเป็นคุ้มกลางนะครับของหมู่บ้านจะเป็น สามสี่ หลังติดๆกันเลยซึ่งคนแก่คนเฒ่าที่นี่ก็ยังทำอาชีพหรือว่าทำอยู่กับวิถีแบบนี้อยู่นะครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันครับกับรายการออนทัวร์รอบรั้วบ้านวันนี้นะครับไป นี่การสาวหลอก โอ้อันนี้พักหลอกได้หน่อยนี่
อืม
ตัวนี้ไล่ไล่ออกแล้วตัวนี้
เออ
ไล่ไหมใหญ่ออกหน่อยนี่
เอาออกแล้วหัวมัน
โอ้นี่นะครับนี่อุปกรณ์
ไหมไหมไหมนี่มันมาจากตรงไหน มันมันขึ้นมาจาก
นี่แหละมาเลี้ยงจากตัวหมอนนี่ล่ะ
นี่ตัวหมอน เริ่มต้นจากตัว
บ่บ่นี่เส้นจั่งซี้มันขึ้นมาได้จั่งใดจ้ะ
นี่เด้มันขึ้นออกมาจากนี่ดินี่
อืม เส้นมันมาจากฝักหลอกนี่ฝักหลอกเออ
มาจาก ผักมันน่ะ ออกมาเป็นเส้น
มีอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับสาวไหมมีมีเตา บางคนก็ใส่ฟืนก็ได้เนาะนี่นี่มีเตาอย่างนี้นะครับมีเตาฟืนแล้วก็มีหม้อนึ่ง
เออ
มีอย่างนี้เพิ่มยังครับนี่
อันพวงสาว
โอ้พวงสาวอันนี้ไม่ยังนี่
เออ
ไม่หืบก็คือตัวรีดรีดเส้นไหม
รีดเส้นไหมตัวนี้
ออกจากฝักหลอกเออเลี้ยงร้ายอยู่บ่ครับนี่
เลี้ยงหลายส่งอยู่ดอก
ลายกระดงอยู่เนาะ
เออแปดแต่เก้า
อืม
เออ
กระดง
นี่
นี่มันเป็นย่องเป็นใหญ่ที่นี่
เออ
มัน มันเกี่ยวกันขึ้นมาเองบ่จ้า
เออมันขึ้นมาเองมันที่นั่น
เกี่ยวขึ้นมาเองนี่มันเป็นย่องเป็นใหญ่ขึ้นมาเองเป็นว่านั่นเลย
เป็นใหญ่มันก็ติดกันขึ้นมาเองนี่นั่น
มันติดกันขึ้นมาเอง อ๋อ บ่เคยเห็น
เออ
เนี่ยบ่เคยเห็นเอาเฟื่องคุณเฟื่องมาจากกรุงเทพไม่เคยเห็นนะครับนี่
ยังงง ๆ อยู่ว่ามันขึ้นมาได้ยังไงไง
<laughs>
มันขึ้นมามันขึ้นมานี่
นี่แหละมันขึ้นมานี่แหละมันก็ติดกันขึ้นมาน่ะนั่น
เดี๋ยว
อืม
มันมาจากข้างล่าง
นั่น
เวลาเราต้มมันก็ขึ้นจั่งซี้
เออเออมันก็ขึ้นขึ้นมา
เออคนไม่เคยเห็นสาวไหมเออ
อ๋อมันจะเป็น
<laughs> นี่ล่ะมาอยู่บ้านนอกเห็นเบิดล่ะเพื่อนเอ้ยบ้านนี้
นี่นี่นี่มันดึงออกจากตัวนี้มันดึงออกจากตัวตัวฝักหลอกเหมือนกับว่า
อืม มันมันขึ้นมาเองเลย
ที่มันหุ้มตัวไหมอยู่ที่มันหุ้มตัวไหมอยู่ที่ฝักหลอกมันก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้พวง
เออมันขึ้นมาเองมันก็ติดขึ้นมา
ไหม
สาวไหมเออพวงสาวไหมนี่ครับ
พวงสาวไหม
เออ
ก็ก็ดึงเลยดึงเลยมันก็จะเป็นเส้น
อืม
เส้นแบบนี้อันนี้ไหมเขาเอิ้นไหมหน่อยหรือไหมใหญ่ครับนี่
ไม้น้อย อืม
ไหมหน่อยมันมีจักระดับไหมนี่
ไม้ไหมหัวมีไม้กลาง
โอ้ไหม
นี่มีไม้น้อย
ตัวนี้ไหมหัวไหมก้าง
ตัวนี้ไม้น้อย
ไหมหน่อยนี่ให้ตำอย่างให้ข้ออย่าง
ตำ ขาตำสิน
โอ้ไหมน้อยก็คือตำผ้าตำสิ้นนะครับ
ตัวนี้ไม้นี่ตัวนี้ไม้หัวนี่
นี่คือไหมไหมไหมเล็กนี่ไหมเล็กจะเป็นอย่างนี้
เออตัวนี้นี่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 ไม้หัวมัน
โอ้นี่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้
โอ้ไหมหัวมันก็จะเส้นใหญ่กว่ากันเนาะ
เออนั่น
มันก็จะเส้นใหญ่กว่านะครับนี่ครับ
นั่นเออ
นี่นี่ไหมหัว
เอออันแรก
สาวออกจากตัวแรกมันมันนี่ซิมาไหมน้อย
เออ
มันที่มีไหมก้างอีกไหมบ่
อา
มีอยู่ไหมเลยแม่แจงเป็นสาวเลย
อ๋อนี่ไหมน้อย
โอ
อืม้หา
แล้วแต่ อ้าวมีเด็กมาถามมาขอเงินหรือเปล่านี่
สอบแม่
นี่
ขอเงินสองห้าสอบแม่ค่ะ
นะ ของเออ
อ่านี่หยิบกินได้เลยนะครับ
เออ
นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่เราฉีกมาแล้วก็กินได้เลยนี่นี่ตัวดักแด้
ไหนๆ
เนี่ยกินได้เลย
กินได้เลยเหรอ?
อ่ามันมันอืม อืมมือหนึ่งสาวต้นมันไดครับนี่เพื่อนที่แล้ว
แล้วทำ
ได้ร้ายว่ามือหนึ่งไหมเส้นไหมนะได้เป็นกิโลป่ะ
บ่แล้ว
บ่ อืม
อ่า
โอ้
ไม่ต้องเอาไปต้มไปทอดก่อนเนาะ
ไม่ไม่นี่มันสุกแล้วไง นี่มันสุกแล้วนี่ฝักต้องเอาเส้นฝักที่มันใสๆแล้วอ่ะที่เราเราหยิบกินนะ
ทอดก็ได้
ไหนไหนแบบไหน
น่าน่า
หยิบ
ที่เราหยิบหยิบกินดักแด้นี่
นี่บอกใสๆอย่าง
เออ
เออนี่แหละเออ
นี้เหรอ
ใสๆเออถ้ามันหมดไหมละมันจะเป็นใสๆอย่างเงี้ยเออนี่นี่นี่ตัวนี้เออ
นั่นละ นี่มันหมดแล้วนั่นน่ะมันเป็นตัวแด่นั่นเป็นต้นอันนี้นั่น
อ๋อที่เห็นตัวดักแด้นี่นะ
เออ เอ
อืม
อ
เป็นไงแซ่บบ่
อืม โอ้มันมันมันแล้วเนาะดักแด้เดี๋ยวตำต้นไม่ได้เดี๋ยวตำ
โอ้ยกระด้นที่นั่นตามไว้นั่นสามตั้งแต่เดือนมีนายังไม่ทันได้แล้วอยู่นั่น
โอ้ตำไปนำเห็ดไปนำเหมือนกับว่าอันนั้นก็ตำไปอันนี้ก็เอาเส้นมันไปแล้วก็ไปเสริมตัวนั้น
เออ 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 เออ
โอ้นี่เห็ดสินสินเป็นบ่นี่
อืม
ครับนี่คือทำผ้าถุงนะครับผ้าผ้าไหม
อืม
อืมคุณยายโตนก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักก็คือการเกษตรนี่เห็นไหมรถเกษตร คือเคยทำมาไงเขาเคยทำมาก็ต้องทำทำต่อยอดกับคุณยายมันเป็นวิถีอ่ะถ้าถามมาขายขายปีหนึ่งได้หลายบ่หรือว่าเห็ดเห็ดขายหรือเห็ดใส่เอง
เฮ็ดใส่ก็มีขายก็มี
โอ้แต่ว่าถ้าสิขายเอาแบบกำไรตูมๆเลยบ่ได้ดอกเนาะ
บ่
เอาไว้ว่าเขามีความสุขกับการเฮ็ดหม่องนี้เนาะเออ
เออ ละ
นี่นะครับ กินไปด้วยคุยไปด้วยนี่วิถีไทยบ้านเรา หยิบกินอย่างนี้เลย
นี่นะ โอ้ร้อน
อืม
กินอย่างนี้เลยใช่ไหม
กินอย่างนี้เลย
มันก็มันๆ
อืมเออมันมันมันเอาลองดูลองดูให้ให้ยายโตนสอน
เอาเลย ดึงขึ้น
ให้คุณยายโตนสอน
นี่หนูยามมันขาแม่ยาย
ดึงดึงขึ้นโลด
ดีจังสิได้บ่
เออเอาคุมตัวนี้ไว้นี่เอา
อ้าว
นี่
สาว
ดีจังสิ
เออ เออดึงเอาเออ
อืม เอาดึง
ดึงขึ้นมา มันบ่ขาดดอก
ให้ครูสอนสาวใหม่หน้าที่ว่านั่นนะทำเป็นแล้วนี่
บ่อ๋อ โอ้
เออ
คนกรุงเทพเพิ่งเคยเห็นนะครับเคยเห็นเคยดูเคยมาอยู่กับวิถีแบบนี้ พอได้เห็นนะครับนี่
เออกว่าจะได้แต่ละอันเนาะ
อืมแต่เพิ่นคล่องแล้วไงยายยายตนคล่องละเออ
ไม่ใช่แบบว่า
อ่า
กว่าจะกว่าจะได้เป็นเส้นไหมนะ
อืม
ก็จะได้รู้สึกไหมที่สิเลือสิเลี้ยงได้
เออกว่า
เออ
มันนอนหนึ่งนอนสองนอนสาม
จะเรียน โอ
คุณนะ
นอน้สี่
คุณนะ
ลูกขึ้นมาเพื่อสิมาสุกอีก
อืม
อุ้ยมันธรรมดา
สุกแล้วมันบ่เป็นก็เน่าตายบ่ได้อีก
อืมครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ได้ของด้วยครับ
นี่ค่ะ
เออ
ได้ตัวไหม
อ่าคุณใจดีมากเลยให้เขาให้ตัวมันไปกินด้วยนี่นี่คือครัวเราบ่นี่
กลัวแล้ว
โอ้นี่คือจัดการเรียบร้อยครับจากต้มจากตรงนี้แล้วครับ
อืม
เออ
พอหมดไหมก็เป็นตัวดักแด้ให้เราได้กินกัน
โอ้สดๆเลย
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูป้าแจ้งต่อครับผมครับครับครับสวัสดีครับยายครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ยายาเออยา
คุณยา
นี่นะครับโอ้มาสาวซอยเพื่อนบ่นี่
เออแล้วสาวซอย
สวยจังเลย
นี่นี่คือไหมไหมตัวนี้ไหมใหญ่ป่ะครับนี่
ไหนเหลือเรื่อง
ไหมหลวดเดียวเขาเอิ้นไหมอย่างใหญ่
ไม้ที่สอง
ไหมที่สองคือไหมกลางเป็นบ่
ไม้กลาง
โอ้ไหมกลางครับผมนี่คือไหมกลาง หยิบกินดิล่ะหยิบกินขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
จะหยิบกินนะครับดักแด้อ่าคุณเฟื่องจะกินดักแด้
ใหญ่ก่อน
เปิดไปอีก
<chuckles>
นะใจดีด้วยให้หยิบ
นี่ อืม
อืม โอ้ใส่เวลาสาวโดนบันไดนอนนี่เนาะ
เบิดมือ
เบิดมือเลยบ่
หมดมื้ออืม
จักกระดงครับ
สอง แต่ละมือได้อยู่มือละสอง
ค่ะ
โอ้ สองสองกระดงบ่ นี่นะครับเริ่มจากตัวฝักหลอกนะครับนี่เขาเรียกฝักหลอก ฝักหลอกฝักหลอกแล้วก็มามาสาวเอามาลงหม้อนี้
พูนพูนไปเบิ่งโซ่มันพูน
ครับเดี๋ยวคุณยายให้ไปดูตัวแล้วนะครับ
อืม
นี่ก็เริ่มสาวสาวไหมก็จะเป็นเส้นไหมแบบนี้
อืม
อืมกว่าจะได้เป็นเส้นไหมอู้ไหมก็มีสามระดับเนาะขนาดใหญ่ก้างน้อย
ทั้งหมด อืม อืม
ครับอืมเดี๋ยวเราไปดูเจ้าของบ้านกันนะครับดูป้าแจ้งกัน การเลี้ยงมอนเลี้ยงไหม นี่คือ ฟืมกีที่ที่ว่าการทอผ้านี่นี่ ผ้าถุงนี่ ผ้าถุงคือ นี่คือตัวได้จากเส้นไหมเมื่อกี้ก็มาย้อมมามัดอีกกูกว่าจะได้มาทออย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าได้เส้นไหมแล้วจะมาทอเลยไม่ได้นะครับต้องมาย้อมสีอีก นี่
เบิ่งโตมันบ่
โอ้สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดียาเด้อนี่นี่ยาเด้อนี่โมเมนป่าเด้อนี่
เออ เออป่าตาหันแล้วดี
สวัสดีครับ เออมาเบิ่งเลี้ยงมอนเลี้ยงไหม ครับมื้อนั้นมานอนหลับเออ นี่ป้าก็เปิดให้ดูเลยนี่นี่เพื่อนมาดูนี่พาคนกรุงเทพมาเบิ่งไหมนำนี่
นี่แหละมัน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 ลูกสาม
ครับ
อ๋อ
เออมันลูกสามมันสิลงสี่มัน
นี่คือ นี่คือตัวตัวหมอนลูกสามนี่คือหยังป่ะ
เออ ลูกสามบ่
ครับ
เทือที่สามมันนอนเทือที่สี่มันมากะ ลูกขึ้นอีกก็คือสุกมัน
โอ้จังมือนี่ใส่เวลาจังมือคือสุกนี่
อันเวลาสุเวลาอันนอนลูกขึ้นแล้ว ใส่เวลาผุนแล้วอาทิตย์หนึ่งผุน
อืม
อาทิตย์หนึ่งบ่นี่ลูกหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งมันจะลูก นี่ตัวนี้ตัวมันนอนนะคันได้ลูกขึ้นแล้วก็ได้ห้ามือกับบ้านสุกได้หกมือเจ็ดมือแปดมือผุนสุกเบิด
โอ้วันนี้
เออใส่เวลาโดนอยู่
กระบวนการที่เป็นโตแบบนี้ตั้งแต่เป็นไข่มานี่ตั้งแต่เป็นไข่บีมาเลยแล้วก็มาเป็นหมอนเนาะ
เออ
เพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าลูกตั้งแต่กระบวนการที่เป็น
อืม
นอน
เป็นบี้เป็นไข่เป็นไข่แล้วก็โตมาเป็นตัวม่อนอย่างนี้
อืม
ย่างไปเบิ่ง
โอ้ ครับ
นี่นี่เพราะที่แรกนะพ่อไว้จังซี่
นี่ทีแรกเริ่มต้นพ่อแบบนี้ครับผมเริ่มต้นตั้งการเลี้ยงเลย
เออ เออ เออ
พ่อแบบนี้
เออ เอาไว้แบบนี้
อืมโอ
นั่นตัวใหญ่โอ้
้ เริ่มต้นพ่อแบบนี้มันก็สิต้นน้อยขึ้นมาจังซี่แล้วก็สิมาแบบนี้อันนึงเพิ่นลูกยังครับ
เออ เออพูด นั่นละนั่นละสุกที่นั่น
อันนี้
โอ้นี่คือสุกแล้ว
นี่เตรียมนี่เตรียมสุกบ่นี่
เออ
สุกก็คือเป็นสิเป็นฝักหลอกอีกมันบ่ครับ
เออ เออ
โอ้นี่มอนสุกนี่ตัวสุกโอ
นั่นละนั่นละลูกเจ้าก็จะเป็นพักหลอก
้ เป็น
เอาคนจะเยื่อน
ครับโอ้ นี่
อันนี้
นั่นละสุกเทืออันมันลูกเทือที่สี่ที่นั่น
โดนบันไดคะนี่ ลูกอ๋อ
เทือที่สี่
ลูกเธอที่สี่
เออ
ลูกหนึ่งก็คืออาทิตย์หนึ่งแม่นบ่ครับ
อาทิตย์หนึ่ง อืมเออลูกขึ้นอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งลูกตัวหนึ่งแสดงว่าเลี้ยงนี่เป็นเป็นเดือนดีคัน
เดือนหนึ่ง
เป็นเดือนแล้ว
โอ้ลูกสี่เทือ
อ๋อ
เออ ลูกสี่เทือ
ก็คือ
อาทิตย์ละเทื่อ
ขั้นตอนจะมาเป็นสุกเนี่ยก็คืออาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นฝักหลอกนี่ก็อีกอาทิตย์หนึ่งแม่นบ่ครับนี่ ประมาณถึงบ่
พอออกน่ะก็อาจจะมือมือนี้มืออื่นก็เลิก
โอ้ทีนี้ก็จะเอาไปจากตรงนี้ถ้ามันสุกอย่างนี้ถ้ามันตัวแดงๆอย่างเงี้ย
เออแต่มันได้สูงเร็วอยู่
ก็จะไปเป็นก็จะไปใส่ผัก
นี่เก็บใส่จอมื้อนี้กับมื้ออื่นก็เลิกตัวนี้
โอ้มือกับเป็นเท้าเท้าใหญ่เลยบ่
อืม
เออ
โอ้มันจะเป็น
อ้าวเลย
ถ้าเอาเอาใส่จอไปไปยายใส่จอนะครับถ้ามันสุกแล้วเนี่ย ก็จะมาเป็นอย่างนี้ฝักหลอกอย่างนี้
เออ
นี่นะครับ นี่นี่นี่ฝักหลอก
น่าจะเป็นแบบนั้น
อืม
นี่นะครับ
นั่นมันก็ออกมันก็เป็นตัวบีเดียด
เป็นถ้าออกคันออกตัวนี้ก็คือคันเอาไว้ด้นก็คือเป็นเป็นแมงกะบี้
เป็นข้าวไว้
เป็นแม่กระบี่นี่ละนี่ละพ่อไว้จังซี่ละนี่เอาไว้จังซี่
เป็นเป็นบี้ขาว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  โอ้นี่ครับ
แล้ว แต่จังสันเอาไปไว้จังไสค่ะ
ตัวนี้เน่าอันเน่าสิไปสาว
อืมตัวนี้จะไปสาวในในหม้อหรอก
อืม
ในในหม้อที่สาวนะครับ นี่เรามาเห็นวิธีการวิถีชีวิตของคุ้มนี้ถือว่าเป็นคุ้มเลี้ยงม้อนเลี้ยงไหม
เออ
มีแต่คุณยายยายป้าป้าเก่าๆรุ่นเก่าๆที่ทำแบบวิถีแบบนี้ครับ
อืมนี่จะรุ่นเก่านี่ละ
พวกเก่าละเลี้ยง
ครับ
เออ
อาชีพอาชีพอันนี้แบบนี้มันต้องใส่ความอดทนหลาย
ไว้
คนรุ่นใหม่เพิ่นคือสิเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เฮ็ดบ่
เพิ่นเฮ็ดบ่ได้
ผมว่า
ได้นี่นี่นี่ก็รุ่นหนึงอีก
ดอกเพิ่นมีเวียกคนเฒ่าบ่มีเวียก
นี่
นี่
ตัวนี้รุ่นใดครับนี่
ตัวนี้รุ่นสาม
ว่าหารุ่นสองเนาะ
วังหันตัวนี้รุ่นรุ่นสี่มันกำลังสิลงนะ
โอ้รุ่นสี่เดี๋ยวกำลังจะลง
เออตัวนี้รุ่นสาม
อันนี้รุ่นสาม
อืมลูกสาม
ลูกสาม
อืม
อืม
ลูกสาวแล้วมันก็นอนมานี่ก็นอน
ตัวนี้
มันมันมีสี่ลูกเนาะ
เฒ่า
มีสี่
หนึ่งสองสามสี่พอสี่แล้วก็จะเป็นหมอนหมอนใหญ่แล้วก็เอาไปยายใส่จอไว้
เออ เออนั่นล่ะ นั่นล่ะลูกสี่
มันก็จะเป็นฝักหลอกตัว
เออน่ะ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 
ตัวไข่เมื่อกี้นี่แหละ
เออ
สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่
สามสี่เออ
เออมันมันสีเช้านั่นดินั่นดิมัน
เรียกว่าทามันก็จะสาวสาวตัวมันเอง นี่มาเป็นฝักหลอกอย่างนี้
นี่นี่
เออ
เออ
เออนี่อยากเห็นแบบนี้นะคะ
เออ
ไม่เคยเห็นเลย
เออมันก็จะไล่ไล่มาอย่างนี้นะครับผม
นั่นดิแฮะเห็นบ่ปากมันน่ะหนีมัน
นี่เป็นรูปวงกลมแล้วเนี่ยเนาะ
เออ
เออน่ะ
โอ้
นี่เลยครับเออ
ก็จะเป็นตัวหนึ่งก็จะเป็นลูกอย่างนี้อันหนึ่งแม่นบ่
เออ
เออ พวกนี้ก็สาวได้นะครับเริ่มจากตัวไหมที่มาวางไว้แล้วก็ เป็นฝักหลอก ป้ากันแว่นว่าเขาเริ่มจากการเลี้ยงเลยนี่เขาเฮ็ดจังไดก่อนที่แรก ต้องมีสวนม่อนสวนหยังก่อนบ่
มีสวนม่อนแล้ว
ของมี
บ่
มีหม่อนดิ
บ่
เออ
อืม
วุ่นสวมม่อนอยู่ข้างหลัง
บัดนี้เขาก็เอาพันธุ์มันบ่พันธุ์พันธุ์แบบนี้แมันบ่เออพันธุ์แบบนี้เนาะ
เออ เออ
มามาพอไว้ก่อนแม่นบ่มาไว้ในกระด้งจังซี่บ่
อืมมาพอไว้ อืม
มันจะเป็นหมอนแตกออกมา
เออมันก็
มันเป็นแมงกะบี้เป็นบี
มันเป็นแม่กระบี่ที่ก่อนนี่นี่อีกสองสามมือก็แตกนี่
เป็นแม่กระบี่มันก็แตก
โอ้เป็นแมงกะบี้แล้วเขาก็เอาไข่มันมาพอเป็นหมอนแบบนี้
เออออกมา เออ
แตกออกมาตัวนี้น้อยถ้าก็ม่อนช่อยค่ะติ
โอ้ โอ
ช่อ้ยน้อยๆคือช่อยยาก
ซอย
นี่คือการเริ่มต้นของการเป็นไหมนะครับก็คือพอจากจากผักหลอกเมื่อกี้นี่มันก็จะเป็นไข่แบบนี้
เออ
ตอนนี้ไข่แบบนี้มันก็สิเป็นเป็นตัวหน่อยเป็นบ่
เออตัวน้อย
เออมันบันต้นหน้ามันก็ดำดำดำมันก็แตกที่บัด
โอ้มัน แตกออกมาวันนี้เขาก็เริ่มเกลืออะไรหรอบ่บัดนี้
แตกเป็นโตเฮาก็ม่อนห้อยมันที่บัด
โอ้โหมันม้อยเขาก็ต้องม้อนเขาก็ต้องซอยเนาะ
ซอยอืม
อืม
โอ้ครับนี่คือตัวเริ่ม
ซอย
ช่อยน้อย
ต้นของการเลี้ยง เลี้ยงไหมนะครับนี่ตัวไหมนี่ไข่ไหม นี่ครับคุณยายมาให้ข้อมูลอย่างดีเลย
ทั้งสาวทั้งโตเนาะเห็นเบิดเลยตอนนี้
เออ เห็นเบิดเลยครับ
เออ
มาถึงจังหวะ
มาถึงจังหวะ
อันไข่มันก็มาให้เบิ่ง
ไผ
อืม
อย่างดีเลย
ตัวนี้นอนสาม
อืม
ดีมันแตกออก
นี่คือสต็อกนะครับตัวไหมจะมีนอนหนึ่งนอนสองนอนสามนอนสี่ก็เหมือนกับคุณคุณยายมาให้ดูเมื่อกี้นะครับ
อืม เออ อืม
แล้วแล้วก็ไปดูการสาวหลอกครับต่อไปนี้ครับเดี๋ยวไปดูการสาวหลอกกัน ตัวนี้เหลือกมันยังครับยาย เหลือกเห็นเหลือกมันอย่างนี้
อืมว่ามัน
โอ้ยังเงียออกเอายังเงียออก ตัวนี้บ่เหลือกแล้ววะนี่ โอ้เหลือกไปตั้งพี่
เออเรียกแต่ตัวนี้
นี่ครับเอาเอา เอาเศษพวกเศษฝุ่นเศษอะไรออกแล้วก็ไปวางไว้เตรียมสาวทำความสะอาดก่อนให้ไหมมัน
อืม อืม
สะอาด
ทำไมไม่สะอาด
ครับผมถ้าถ้าสาวเส้นไหมใหญ่เขาก็สาวเอาเอาเปลือกมันออกก่อนเนาะเอาหลอกๆออกก่อนแล้วครับ
อืม อืมเจ้าก็หลอกเอาแกนไหนมัน
เอา เอาแกนในมันมานี้เอาแกนในมาวางไว้ก่อนแล้วก็สาวหล่อไหม
อืม
นี่คือสาวไหมกลาง
อืมเจ้าไม่กล้า
ไหมไหมใหญ่ไหมเล็กไหมกลางก็อยู่ในกระบวนการสาวสาวหลอกนี่แหละครับว่าเราจะทำไหมขนาดไหน
แล้วเราก็ลืบเอาออกที่ในเปลือกนอกมันมันเราก็ตักออกเราก็เช้าเอาโต๊ะ
อืม อืม โอ้ครับเลือกเลือกเอาตอนใยมันน่ะเนาะเข้ากับปรับใยเอาในวิธีการสาวนี่เนาะ
อืม อืม
นี่นะครับ ในวิธีการสาวเราก็เลือกเลือกเส้นใยว่าเราจะ
อืมเรียกเป็นไรมัน
เทคนิคการสาวสาวยังไง
แม่เช้าไม่หน่อยมันก็งามสีมันก็ขาวจริงจริง
อืม มันนี่ จากการจากการเลี้ยงการสาวนี่ใส่เวลาด้นบ่
ก็โดนอยู่เนี่ยฮะเอ้ย
โดนละเนาะสามเดือนสองสาม
บ่ซ้ำซ้ำแรกนี่คือว่า
แต่ว่า แต่กี้มันแม่นอยู่เย็นนี่มันได้อัน
แม่นบ่
อืม
มันจอกออกคน
เดือนเดียว
เดือนเดียวเดือนเดียว
อืม
อืม
ซ้ำหนึ่งมันบ่ถึงสามเดือนสองสาม
อืม
ซ้ำหนึ่งนี่ได้ได้ไหมจะกิโลครับ
เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวแต่เลี้ยงน้อยเลี้ยงหลายเนาะ
บ่
เออ
เลี้ยงบ่หลายมันก็บ่ได้หลายแหล้วเนาะ
เลี้ยงบ่หลายก็บ่ได้
บ่ได้หลายบ่มันนี่บ่ได้หลายเราก็เก็บไว้ถ้าเก็บไว้สะสมไว้ไหมนั่นบ่
อืม
เออ
แล้วค่อยมาตำเทื่อเดียวจังสิพอครบแม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
เออ
โอ้ครับผม
มันน้อยๆมันก็บ่พอโตบ่เครือ
คือมันต้องค่อยๆเลี้ยงสะสมคือเป็นอาชีพเสริมแล้วก็เป็นวิธีเพื่อที่ได้เนาะ
โอ้ยเพื่อสิได้
โอ้งานนี้มันใส่ใส่ความอดทนหลาย
เคยเฮ็ดเคยเลี้ยง
เขาเคยเฮ็ดโอ้นี่นะครับ ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใส่เวลา
เขาเอิ้นไม้หยอด
โตมันเน่าโตมันอิหยังมันมีมันบ่ออกไปเบิดเฮาก็เอามาสาวใหม่อีกเฮาก็
เออ
อืมเขาเอิ้น
เป็นไหม
กันนี่นี่ไม้ขี้หลายๆนี่เขาเอิ้นไม้ขี้หมอ
ไหมขี้หม้อ
โอ้ไม้ขี่มออันนี้คือแบบหยาบๆเลย
นี่ เออนี่ เออ
ตัว
นี่
นี่ละ
นี้ขี่มอคือว่าตอนเท่าที่ลือต้อง
อันนี้ตัว
เออ
ป้งป้งพักรอก่อนบ่
นี้ไม้อันตัวนี้ไม้หยอดมัน
โป้งตาเฮามันแล้วติมันแล้วเบิดแล้วเฮามาสาวเอ้า
โอ้
โตเน่าโตหยังเฮาก็เอามาสาว
รวมมิตรรวมมิตรมันนี้เขาสิไปคัดเป็นไม้งามได้อีกบ่นี่
ได้
ก็ได้คือกันแหล้วเนาะก็เฮ็ดนุ่งได้อยู่เฮามาแกะขี้อ้อกเฮา
โอ
เปิ้นก็แก้ขี้ออ
ไปแก้กี่ออก
อ๋อ
เฮา
กสิ
นี่บ่
ก็มาแกะมาแกง
นี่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 
ที่
มันก็ได้
เลยเป็นเป็นไม้ไม้หยาบๆแสดงว่ามีสี่ระดับ
มันติด อืม
เออ
โอ้มีหลายมีหลายไม้เนาะเอาไว้ขามปีได้บ่
บ่
เขาสิเก็บไม้ไว้จังซี่เอาไว้สาวขามปีได้บ่
บ่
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 บ่ได้
ปีต่อปีเลยบ่
ปีต่อปีแบบว่าถ้าเฮา สาวเป็นเส้นน่ะสิได้อยู่
เอาไว้นี่มันก็ออกดีเบิดสิฮะ
อืม
เอาเป็นเส้นบ่ทันได้เฮ็ดนี่ได้อยู่เอาไว้ได้อยู่
อืมแต่ว่าผักหลอกนี่เอาไปเฮ็ดมันเอาว่าถ้าเอาแนวจังไดมันยามสิต่อยอด
เอาไว้
ฮะกะชันนะสิ
สันเอาตัวนั้นมันคอด
มันสิเก็บไว้ไหม
นี่นี่นี่ชันนะ
เอามันคลอดแล้วเขาสิเก็บไว้ว่าสาวซ้ำไม้เด้อ
อัน บ่บ่ได้
สาวบ่ได้มันรู้
บ่
ออกวี่
ออกบี แน่บัดนั้นเฮาหาพันธุ์เฮาหาพันธุ์จากไสบัดนี้
นี่ล่ะหาพันจางนี่ล่ะนี่
แน่ก็เลี้ยงต่อไปโอ้เลี้ยงไปไม่มีที่สิ้นสุดก็เลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับเป็นวงจรไปเลยเนาะ
เออ เลี้ยงไปเรื่อยๆเออ
แขวนอยู่อยู่
ถ้าสาวออกไปนี่เฮาก็ไปกันเอง
อุปกรณ์เฮาพอเอาไปไว้ทางหลังเรือนพู้นที่อันในน่ะ
โอ้ เอาไปเอาไปปั่นเอาไปไปสาวบัดนี้ก็พอแต่ไปสาวแล้วก็
เออ
เอามาย้อมสีบ่บัดนี้
เออพู้นแหล้วบัดมัดมีเพิ่นจั่งได้มาย้อมสี
ย้อมสีย้อมทั้ง
เออ
ย้อมทั้งเครือย้อมทั้งอันนี้
เออพู้นติ อุปกรณ์เฮาเฮ็ดเฮาพอเอาไว้ข้างหลังเรือนพู้นติเทิงอันกะเลงพุ่นมีเทิงใน
อืม มันนี่ป้า ครับป้านี่เฮ็ดขายอีดีหรือว่าเฮ็ดแบบว่าจะใช้เองนำหลักๆเลย
หลักๆบ่มีผู้ซื้อก็ขาย
กี่โบราณอยู่นะครับนี่ใช้กี่โบราณอยู่เดี๋ยวนี้ก็ เขาใช้เครื่องจักรกันแล้วครับบางที่พื้นหนึ่งพันสามนี่นะครับนี่ก็เริ่มทอ้แล้ว
โอ
นี่คือลายผ้าถุงอืม
เนาะ กว่าจะได้นะคุณนะ
กว่าจะได้เส้นหนึ่งไม่ใช้เวลานะครับ
นะสอดเข้าไปสิ
อืมเพราะฉะนั้นอย่าต่อเนาะเวลาซื้อผ้าไหม ขายถูกนะครับพันสาม
อืม
อ่า
กว่าจะได้เป็นลาย
บ้านคุณยายได้เลยคุณยายแจ้งบ้านโนนสาย นี่คือบ้านป้าไหม เคยมาเล่นตั้งแต่ผมเรียนสมัยเรียน นี่คือใบใบหม่อนนะครับที่เลี้ยงตัวไหมเมื่อกี้นะครับที่เราไปดูจากกระด้งเมื่อกี้ครับใบหม่อน นี่บ้านคุณป้าไหมนะครับนี่ป้าไหมก็สาวเหมือนกัน นี่ โอ้กลุ่มนี้ถือว่าสามหลังติดเลยนะครับนี่เลี้ยงไหม
อืมก็นี่ไอ้คนนักแกงเต็มอยู่
โอ้ บ่
อืม
จักกระด้งล่ะ
อยู่หันบ่หลายดอก
บ่
อืม
อืมนี่
อยู่หันควบแต่หกเราก็ชุด
หกกระด้งนะ
หกกระดงเจ็ดกระดงแล้วต่อไป
โอ้ลายเหรอ
มันคือหลายกว่านั้นที่จะมึงว่าหยัง
อืมเก็บขี่
เนี่ยมันยังหน่อยอยู่
บ่บ่ท่านตำไปนำสาวไปนำสิบ่เลี้ยงไปนำสิบ่
อืม ตามได้ไอ้ปอมเมปอก็ตามพวก
บ่แต่ว่าเอาไม้จากหมองนี่บ่ไป
เออ
โอ้ครับผม นี่นะครับฝักหลอกแกสวยมากเลยตัวนี้เขาเอิ้นไม้หยังสีป่าอ่าป่ากำลังสาวอยู่นี่
ไม่ลวด
ไม้ลวนนี่คือไม้กลางเป็นบ่
อืม
โอ้ไม้กลางก็คือลงทีเดียวสาวทีเดียวเลย
อืม
นี่นะครับ อืม นี่วิถีไทยบ้านเราใช้เวลาปีปีทั้งปีนะครับเลี้ยงไหม
อืม
อืมชื่อป้าไหมก็เลี้ยงไหมนะครับนี่บ้านป้าไหม
บ้านป้าไม้ก็เลี้ยงแต่ไม้นี่แหละ
ครับนะครับวันนี้ออนทัวร์รอบรั้วบ้านมานำเสนอวิถีชีวิตการเลี้ยงไหมของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งนับวันจะหาดูได้ยากแล้วนะครับเป็น เลี้ยงทั้งปีแล้วก็ค่อยเลี้ยงค่อยๆทำไปใช้เวลาใช้ความอดทนหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ในในการทอผ้า ซึ่งคนผมว่าผมก็ทำไม่ได้มันใช้เวลาเยอะแล้วก็ใช้ความอดทน กว่าจะได้แต่ละเส้นกว่าจะได้แต่ละใยใช้เวลาทั้ง แรงกายแรงใจสายตาด้วยสายตาก็ยังดีอยู่เนาะยายเนาะ
อืมดีอยู่
สายตาก็ดีอยู่นะครับนี่นี่ก็เริ่มต้นก็เอามาใส่อย่างนี้ก็ สาวไปเรื่อยๆจนมันหมดไหมเป็นใสๆอย่างนี้แหละครับ แล้วแต่ไผอยากได้ก็มาหาอยู่เฮือนแต่ว่าบ่ได้เอาออกไปขายตลาดหรือว่าบอกพระเจ้าขาย
อืม ขายอยู่เขาไปส่งวัดยาก
โอ้ครับผมบอกราคาได้บ่ว่าเส้นไอ้ประมาณผืนเท่าใดของของป่านี่
อันนั้นเพิ่นเอาไปขายว่าหันเพิ่นก็เลยพันหา
อื มแล้วแต่ตลาดแล้วแต่ฝีมือเฮาแล้วแต่ลายเนาะ
เออ เออแล้วก็ลายมา
ครับแล้วแต่สิคนมักคนชอบ
เออแล้วก็
ไหมาเบิ่งเอาเลือกเอา
ร่างอันก็ สองอันพันสอง
อืม โอ้ครับผม
ตามเทอละสิบสี่ตรงสิบหาตรงเขาก็ไปส่งบัตรย่างเอื่อย
ครับผมโอ้ไปส่งมันยังเอือดโอ้มีที่รับซื้อด้วยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ไหมก็เดินมาคุ้มนี้แหละครับคุ้มกลางบ้านโนนสายถามว่าบ้านป้าแจ้งป้าไหมบ้านยายโตนยายเจิด อยู่ตรงไหนก็มาดู ผ้าทอมือได้นะครับผ้าไหมทอมือที่บ้านโนนสายอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ นะครับผม โอ้นี่นะครับผ้าไหมของยายป้าไหมนะครับนี่โอ้สวยเลย แต่ละลายก็จะทำแตกแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วแต่ ความชอบของแต่ละผู้ทอนะครับนี่ครับโอ้สวยงามครับ คุณยายก็ใจดีนะครับ ให้กับดักแด้ไปกินขอบคุณครับนี่ครับให้ดักแด้ไปกินที่บ้านนะครับนี่โอ้นี่สดๆเลย
รถเตอร์ตาออกเย็น
ร้อนโอ้ตากให้เลยครับผมขอบคุณครับโอ้คุณป้าไหมใจดีมากครับ ครับ วันนี้รายการออนทัวร์รอบรั้วบ้าน ก็พามาชมนี่เป็นอาชีพดั้งเดิมแล้วก็วิถีชีวิต
มันบ่งามคือไหมตลาดบ่ถูกไหมบ้าน
การเลี้ยงไหมในหมู่บ้าน ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับป่าครับสวัสดีครับ
เออเออเออว่า
ยังเสียหายอยู่วันนี้
เดี๋ยวให้ที่สิจ้างให้มันบ่ขึ้นให้ยังว่าสาวเพิ่น
<laughs> โอ้ยังเสียหาย อืม
อันมากอะเขาก็ว่าดักแด้มากินให้เด้อเขาว่าเนาะ
ติดใจเนาะดักแต่
เออเขาติดใจเนาะ
<chuckles>
ดักแต่บ้านเฮามันธรรมชาติที่เนาะ
ดักแด้
เออ มัน
มันตัว
มันบ่ได้
ธรรมชาติ
น้อย ๆ
เลี้ยงเลี้ยงพันธุ์เลี้ยงหยังอะนะมันเป็นธรรมชาติ
อืม
ของธรรมชาติ
ครับ